จะหลายวัน ผ่านไป ก็ยัง ไม่วาย คิดถึง ทั้งนั่งทั้งนอน
ดูแลอย่างใกล้ชิด
คิดคะนึง รักยังซึ้ง ยืนเซ่อ
พระไทยเย็นๆองค์ท่าน
แม่สีจันทรา อยู่ไหน พี่มองทางซ้าย ไม่เห็นหน้า หันมามอง ทางขวา หันไปเถอะ สีจันทรา เธอยิ้ม
ต้องคอยดูแล
หน้า เสนอ
เอาแล้ว
แม่สีจันทรา รู้ไหม สีจันทราพี่คิดถึงเจ้าขอหอมที
พงท่านยา
โอ้
ไม่ใช่สีจันทรา
ฮะ
ทหารพระเจ้าค่ะ
ไป
แล้วมันมาทำไมตอนนี้ มาได้เข้าได้เข้าเข็มเลย
สีจันทรา
พระองค์กำลังโศกเศร้าเสียใจเรื่องพระมเหสี เอาไอ้นั่นไปทำ
ใช่แล้ว
มึงไปทำท่าอย่างนั้นอีก
ท่านนี่เป็นผู้หญิงแน่ แม่สีเอ้ยสีจันทรา
สีจันทาอย่างหนาเลยนะเนี่ย
มา สิมา ร่วมหมอน
ระวังด้วยนะ
ให้พี่ได้ชื่น คิดแม่หลอนมานี่เอามือมา
มาสีจันทามาเป็นของพระองค์ครับ
ปิดตัวทำไม
ฟาบาท ทรงได้โปรดไม่ใช่พระเจ้าค่ะ โอ้ยไอ้นั่นกำลัง
หม่อมฉันบาเพียวเองพี่ค่ะ
มึงก็ไม่ปัดป้องไอ้บาเพียว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไหน
สีจันทาต้องเอวเล็กเอวบางพระเจ้าค่ะฟาบาท
ใช่แล้วพี่
ทรงก็เป็นไปใหญ่แล้ว
จันทรา จันทรา แม่จันทราเอ้ยจันทรา
นี่จันทาหรือยีราฟอะฮะ สูงเหลือเกิน
จันทรา จันทราจันทรา
แม่จันทราเอ้ยจันทรา หนูก้มหน้า
ช่วยอะไร
ตามหน่อย
คุกเข่าก็ได้คุกเข่ากันคุย
พี่หอมไม่ถึง
ฮะ
ฮะ
เอาตอนนี้
จันทรา
ช่วยไม่ได้แล้ว
จันทรา
พระองค์กำลังเพ้อฝันอยู่แล้วฟาบ ทพระองค์
และแล้ว
เอา
ยีราฟกับม้าลายก็ผสมพันธุ์กัน
เอาแล้วไปหันหลังทำไมล่ะปะโท มึงมาหันหลังนี่ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
พวดพลาด
นี่ยาวนี่ยาวเองฮะไม่ใช่
พวดพลาดไปส่งเดชไปหันหลัง
จันทรา
เจ้าค่ะ
เจอใครโอ้โหตาลายหมดแล้ว อดี
เมื่อจันทราเอ๋ย
นี่ มีท่าทางให้
ต้องใช่ถ้าอย่างเงี้ยต้องใช่
อ่ะ เมียไม่อยู่
ต้องใช่
เมียไม่อยู่
ต้องใช่
รอพี่เมียเลย
อย่างเงี้ย บอสแน่นอน
พระองค์จะมาส่งสายตาอย่างนี้
แม่จันทราเอ๋ยจันทรา
เองก็ไปเดินท่าทางให้อีกก็โอ้โหปัด เอ๊ะเจ้าไม่มือไวขนาดนั้นโธ่
สะบัดสะวิ่งเหลือเกิน
หอมเลยดีกว่า
จะไป
อย่ามารัก น้องนี้
แน่ร้องตอบด้วย
นี่น้องไม่มีหอยแครง
จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่
ที่นี่ไม่ใช่อ่างศิลาจะได้มีหอยแครงหอยเขา
ไม่ใช่นู่น จันทาอยู่นี่พี่ค่ะอยู่นี่จันทา
ฮะ ไป
หน้าแหลมแหลมนู่นพี่ค่ะ
โหมาเยอะเลยเอาเลือกเอาเลยพงจะเอาไซส์ไหนมีหลายไซส์
แม่จันทรา นาจื จันทรา
นั่นไง
เพลียวลม
อันนี้มันไม่เคยจากคนอื่นไหมเจ้าค่ะ
มามีผัวกันพวกมึงเนี่ย
สไปก็ จันทรา ไม่พี่หอมนี่คิดเถอะ
นี่
โอ้โห
ไง
เดี๋ยว
เอาซะแล้ว
บาบาท
เดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยว
ทำไม
ขอเวลา5 นาที
ดีไม่โดดปากเลย
เข้าห้อง
แม่
เอ๊ะ
ไม่ใช่
พระองค์ จะ
ลักษณะ
ใช้นามสกุลไม้หอมใช่ไหมเนี่ยฮะ
คุณพระช่วย
แสดงว่า ต้องคิดอะไรกันแล้วแหละ
พระองค์เป็นอะไรเนี่ยข้าหม่อมฉันไม่ใช่จันทราพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่
ใคร
มินทราเองพระเจ้าค่ะ
ไอ้มินทา
ฟาบาทจำมินทาไม่ได้เหรอ
โถไปพัน
ไอ้จันทา
โดนหอมไปสองทีจะไปเบิกกับใครได้วะเนี่ย
ไป
ยืนหนิง
จันทรา
ยืนนี่
จะเอาหน้าไป
จันทราน่ะ
ปวดฟัน
จัน
จันทรา
ปวดฟันปวดฟัน
ทรา
องค์หญิงไหน
จันทรา
นี่ เดี๋ยวฟาบาทจะไปไหน
จันทรา
จันทราเขามีเนื้อมีหนัง
จันทา อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เป็นคนจ้ำม่ำ
จะมาจำเก๋
เป็นคนเจ้าเนื้อ
โอ้โห
นี่ตากูลายขนาดนี้เลยเหรอ จันทรา
แต่เขา
นี่ก็ไม่ใช่จันทรา
จันทรา
กระเทยอ้วนกระเทยอ้วน
นี่ไม่ใช่จันทรานี่จันไร
ต้องใช่
สายตามันเล้าโลมมาก
ต้องใช่
นี่มึงไม่
ถ้ายิ้มแสดงสู้เนี่ยต้องใช่
ไปส่งสายตาเลยก็เสร็จเจ้าแล้วพาไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
จันทรา ฮะ
จันทราเนี่ยต้องมีอะไร มีโอ้โหมึงจะได้
โธ่
จันทราต้องขาไปเป๋อย่างงี้
ไอ้นี่ขยันจริง
พวกมึงหลอกกู
ไม่ได้หลอกพระเจ้าค่ะ
เอาจันทราไว้ไหน
มาถามกูเล่นอะไร
อันนั้นไม่ใช่จันทราแล้วอันนี้จันไรแล้ว
ฟาบาทหลบไปหลบไปดิไม่ต้องเดินไอ้หานี่
จันทรา
ฟาบาท
มีไหมเมืองเรามีไหม
จันทาเนี่ย จะต้องเดินนิ่มๆ
ใช่
ทำอะไรก็จะเชื่องช้า
ต้องลำด้วยลำออกมา
เป็นผู้หญิงที่อ่อนไหว
ถูกต้อง
ฟาบาท เนี่ยเปรี้ยวค่ะ
ยิ้มหวานๆนิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใคร
มาแล้ว อย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า
ฮะ
เก็บตัวนี่
นี่เป็นไง
มีสะบัดด้วย
นั่นแน่
ยืนแบบแหมมี
ดีดผ้าดีดผ้า
ใช่ใช่
จำได้ไหม
ฮะ
จันทราเนี่ย
เป็นไง
ถ้ารำแบบนี้น่ะ เป็นนางละครจากวัดโสธร
เอาถูกต้อง
นี่ต้องแบบนี้
นี่เรียกว่า
นี่จ๊ะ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 
คดีทรัพย์คดีทรัพย์
นี่
จ๊ะ
นี่ใช่ใช่
เขาเลยลำอยู่
รำแบบนี้เลย
ใช่เปล่า
นางรำโสธรหลวงพ่อโสธรนี่
ไป
ย้ายมาอยู่ศาลหลักเมืองแล้ว
จัดซะเลยจัดซะเลย
จันทรา
อ่ะ
จันทรา จันทรา
เอาละ
จันทราจ๋า
เยี่ยมเลยเอาละเว้ย
จันทรา
ตายตายเอามือปิดตูดทำไมเนี่ย
ช่วงนี้จันทราไม่ค่อยมีแรงทำอะไรใครไม่ได้
โอจันเอ๋ ยจันทรา
ให้เขาทำแทน
มา สิมา
ช่วงนี้จันทราทำอะไรใครไม่ได้เลยทำไมวะ
แล้วยังไง
ปล่อยเขาทำแทนเลยปล่อยเขาทำแทน
เอาเดี๋ยวพวกเรามายืน
จ๋า
เข้าแถว
นี่ก็แถวทหาร
เข้าแถวสิพวกเราเข้าแถวเร็ว
อะไรอะเข้าแถวให้พระองค์เขาเลือกว่าจะชอบไซส์ไหน
ใช่
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมา
นี่มาบ้านก็ไม่หาย
ก็ไม่หา ย
คันนี้คันอยู่ข้างใน
ฉันอยู่ข้างในฉัน
คันหูที่ไรฝนลุกทุกที เมตตายาให้หนูหน่อยงั้นก็คอยคันอยู่อย่างนี้
เจอ
ดี
เริ่มเป็นสาวได้แค่2-3 ปีคันหูทุกทีคนลูกคนกัน มันสูง มาปั่นก็ไม่หาย
ไอ้บ้า แหม แทนที่จะร้องตั้งนานเสือเพิ่มเนื้อฟาบาท
อาบาท ผมชั้นนางสุมา
หม่อมฉันบาลองพระเจ้าค่ะ
มึงร้องอะไร
หม่อมฉันอุบากองพระเจ้าค่ะ
ทหารของเราทั้งนั้นเลย
มึงบ้าหรือเปล่า
พระองค์หญิงศรีจันทรา เขารอพระองค์อยู่ นั่งเสื้อขาวใส่แว่นอยู่นี่อยู่
แต่ปายุงแล้ว
เป็นป้าของเราเอง มาเป็นประจำ แฟนคลับของนพรัตน์ไม้หอม ฮะ
นี่เขาดูตั้งแต่ผมยังเด็กๆยังไม่ทำบัตรประชาชนเลยนะ
ไหนเหรอ
คนเนี้ยห้ามลบหลู่เลย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ขอบคุณ
แต่จริงๆแล้วป้าเขาร้องคันหูได้นะไม่เชื่อเอาไหมไหม
ป้าร้องกันหนูได้จริงเหรอ
ได้
ท่อคุณก็ไปส่งพระบาททหารของเราไม่ใช่ก็ไม่ใช่องค์หญิงศรีจันทรา
ไอ้ควาย
ใครวะเขาเอง
พวกมึงหลอกกู
พระองค์ท่าน
กูอยากจะฆ่าพวกมึงนะ
ฟาบาท พระไทยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ
พระองค์เป็นอะไรพะยะค่ะ
ช่วยปลอบพระองค์หน่อย
พวกมึงรู้ไม่ใช่เหรอวะ ที่กูต้องเป็นบ้าเป็นบอสติฟั่นเฟือน เพ้อหาแต่ตระแม่จันทรา ไปพบไอ้พายุขยี มันนำสิจันทราของกูไป ดวงใจของกูทั้งดวง ที่กูมีชีวิตอยู่ คือเหมือนคนที่ตายทั้งเป็น
ขอได้เจ้าฝ่าบาท การที่พระมเหสีพระองค์ท่าน